โยโยโยบ่าย2โมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับ ก่อนอื่นฝาก VIP KLN ในช่องคอมเมนต์ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์คลึงเน้นทีมเดียวพิเศษเลือกเกมเวลาตี 2:30ฟุตบอลเซกุนดาสเปนนะครับคาสเตยอนจะเปิดบ้านเจอกับเดปอร์ติโบลาคอรุนญานะครับคาสเตลอนเนี่ย39 แต้ม จากการชนะ 11 เสมอ 6 แพ้ 13 นะครับ เกมล่าสุดบุกแพ้เอลเช่มา 1-3 ครับโยฮันแพลตกุนซือชาวดัชก็มีผู้เล่นกันหลักอย่างโทมัสฟันเดอร์เบล ราอูลซานเชส คุมตรงกลางนะครับ แนวรุกก็เออร์เวลมาบิน อิสราเอลซูเอโรกองหน้าเป็นเคซุสเดอร์มิเกลนะครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับ อันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
กับลาคอรุนญา 40 แต้ม จากการชนะ 10 เสมอ 10 แพ้ 10 เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอคอร์โดบามา 1-1 นะครับ ออสการ์กิลซานครับกุนซือก็มีตัวหลักอย่างเดียโก้บิลาเลส คุมตรงกลาง แนวรุกก็เยรามเฮอร์นันเดส เล่นกับโซเรียโน หน้าเป้าเป็นซากาเรียเอ็ดดาโซรีนะครับนัดแรกเจอกันเนี่ยลาคอรุญาเปิดบ้านถล่ม 5-1 คู่นี้ก่อนเกมคาสเซลอนเป็นต่อเล็กน้อยครับ แย่กับแย่มาเจอกันนะครับ โอ้จริงๆ คาสเซลอนเนี่ย5นัดหลังสุดแพ้เกมเดียวจริงๆฟอร์มเหนียวเอาใหม่ฟอร์มเหนียวกับเหนียวมาเจอกันนะครับคาสเซลอน5นัดหลังสุดแพ้เกมเดียวส่วนลาคอรุนญา7นัดหลังสุดในลีกก็แพ้แค่เกมเดียวเกมแบบนี้มีโอกาสออกเสมอสูงมากนะครับซื้อ 2 มุมวัดใจเดปอร์ติโวลาคอรุนญาครับจะบุกมามีแต้มไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับให้เชียร์ลาคอรุนญาเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย